PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ ห้า อันดับการซื้อนักเตะที่แพงที่สุดของสโมสรนิวคาสเซิล อันดับที่ ห้า ฮาวิบาน สามสิบแปด ล้านปอนด์ สำหรับฮาวิบานคือนักเตะเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้ที่อยู่กับสโมสรมาตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ หรือตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ฮาวิบานได้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกครั้งแรกเมื่อซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ก่อนจะก้าวขึ้นมายึดตัวหลักของทีมได้สำเร็จในซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ โดยปีกชาวอังกฤษรายนี้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก เกม ยิงไป สามสิบห้า ประตูกับ ยี่สิบห้า แอสซิสต์ พร้อมมีส่วนช่วยให้ทีมจิ้งจอกสยามคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพและแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ย้อนกลับไปเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ซีซั่นสุดท้ายที่บาร์ลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ เจ้าตัวก็ยิงไป สิบสาม ประตูในพรีเมียร์ลีก เป็นดาวซัลโวของทีม แต่ก็ไม่สามารถช่วยให้เลสเตอร์ซิตี้รอดพ้นจากการตกชั้นไปได้ ในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา เลสเตอร์ซิตี้ก็ได้ปล่อยตัวผู้เล่นคนสำคัญหลายคนออกจากทีม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือฮาวิบานโดยทีมที่คว้าตัวฮาวิบานไปร่วมทีมก็คือนิวคาสเซิลที่ได้ตกลงจ่ายเงิน สามสิบแปด ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับปีกชาวอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ อันดับที่ สี่ โชลินตัน สี่สิบ ล้านปอนด์ โชลินตันย้ายมาค้าแข่งในลีกยุโรปครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบห้า โดยย้ายมาค้าแข่งในลีกเมืองเบียร์กับฮอฟเฟนไฮม์ซึ่งในตอนนั้นโชลินตันยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นให้กับฮอฟเฟนไฮม์และก็ถูกปล่อยให้ลาปิดเวียนนาสโมสรในออสเตรียยืมตัวไปใช้งาน สอง ซีซั่นซึ่งเมื่อสัญญายืมตัวหมดลง โชลินตันจะกลับมาร่วมทีมฮอฟเฟนไฮม์และเริ่มต้นซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า โดยการเป็นกองหน้าตัวหลักของทีม พร้อมยิงไป เจ็ด ประตูจาก ยี่สิบแปด เกมในบุนเดสลีกา ก่อนที่ในตลาดซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า สตีฟ บรูซ ผู้จัดการทีมของนิวคาสเซิลจะจ่ายเงินเป็นสถิติสโมสรในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวโชลินตันกองหน้าชาวบราซิลวัย ยี่สิบสอง ปีมาร่วมทัพ โดยสตีฟ บรูซคาดหวังให้โชลินตันเป็นกองหน้าตัวหลักของทีม แต่น่าเสียดายที่ดาวเตะชาวบราซิลยิงประตูให้กับทีมได้น้อยมาก โดยซีซั่นแรกเจ้าตัวยิงได้เพียงแค่ สอง ประตูจาก สามสิบแปด เกมในพรีเมียร์ลีก โดยจุดเปลี่ยนสำคัญของโชลินตันเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเอ็ดดี้ ฮาวได้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่สตีฟ บรูซและเอ็ดดี้ ฮาวก็ได้จับโชลินตันมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง โดยมีหน้าที่หลักในการไล่บอลและตัดเกมคู่แข่งซึ่งโชลินตันก็ทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ก่อนจะก้าวขึ้นไปคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง และเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม โชลินตันลงสนามไป สี่สิบ เกมในทุกรายการ พร้อมมีส่วนช่วยให้นิวคาสเซิลเข้ารอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพ และยังช่วยให้ทีมคว้าตัวไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ ยี่สิบ ปีของสโมสรได้สำเร็จ อันดับที่สาม แอนโทนี กอร์ดอน สี่สิบ ล้านปอนด์ แอนโทนี กอร์ดอน คือปีกดาวรุ่งชาวอังกฤษที่อยู่กับสโมสรเอเวอร์ตันมาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบ สำหรับแอนโทนี กอร์ดอน ได้ก้าวขึ้นมายึดตัวหลักของเอเวอร์ตันเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง โดยลงสนามในทุกรายการไป สี่สิบ เกม ยิงไป สี่ ประตูกับ สาม แอสซิสต์ ซึ่งเมื่อจบซีซั่นดังกล่าว กอร์ดอนจะมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีม โดยในตอนนั้นเชลซีก็กำลังให้ความสนใจอยู่ แต่สุดท้ายแล้วการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้น นั่นจึงทำให้แอนโทนี กอร์ดอนต้องอยู่ค้าแข่งกับเอเวอร์ตันต่อไปในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่ในตลาดเดือนมกราคมซีซั่นเดียวกัน แอนโทนี กอร์ดอนต้องการที่จะย้ายออกจากถิ่นกูดิสันพาร์ค พร้อมกับเลือกจะไม่มาซ้อมร่วมกับทีม เพื่อบีบให้สโมสรปล่อยตัวออกจากทีม โดยในเวลานั้นก็มีนิวคาสเซิลที่กำลังให้ความสนใจอยู่ สุดท้ายแล้วทีมสาลิกาดงได้ปิดดีลแอนโทนี กอร์ดอนมาร่วมทัพในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ พร้อม add-on อีก ห้า ล้านปอนด์ปัจจุบันแอนโทนี กอร์ดอนลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลไปแล้ว ยี่สิบ เกม ยิงไป สอง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ อันดับที่สอง ซานโด โตนาลี ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ ซานโด โตนาลี คือกองกลางชาวอิตาลีที่ได้ย้ายเข้าร่วมทีมเยาวชนของเบชาเมื่อปี สองพันสิบสอง ก่อนที่ซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด โตนาลีจะได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก และในซีซั่นถัดมาเขาจะช่วยให้เบชาเลื่อนชั้นสู่เซเรียอาได้สำเร็จ ซานโด โตนาลีลงเล่นให้กับเบชาไปทั้งหมด แปดสิบเก้า เกม คว้าแชมป์ซีเรียบีได้หนึ่งสมัย ก่อนที่ในตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ เอซีมิลานจะคว้าตัวซานโด โตนาลีมาร่วมทีม โดยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล ก่อนจะย้ายมาร่วมทีมแบบถาวร เมื่อสัญญายืมตัวสิ้นสุดลง ซานโด โตนาลีลงเล่นให้กับ เอซีมิลานไปกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เกม พร้อมช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์สคูเดโตได้สำเร็จเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง และเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม โตนาลีก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ เอซีมิลานไปไกลถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ก่อนที่ในตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา นิวคาสเซิลได้จัดการคว้าตัวซานโด โตนาลีมาร่วมทัพ โดยค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ พร้อมกลายเป็นนักเตะชาวอิตาลีที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลก อันดับที่หนึ่ง อเล็กซานเดอร์ isak หกสิบ ล้านปอนด์ อเล็กซานเดอร์ isak ย้ายมาค้าแข้งในลีกใหญ่ของยุโรปครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยในตอนนั้น isak วัย สิบเจ็ด ปีเซ็นสัญญากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่กองหน้าชาวสวีเดนไม่สามารถเบียดขึ้นมายึดตัวหลักของดอร์ทมุนด์ได้ โดยมีโอกาสได้ลงเล่นเพียง สิบสาม เกม ยิงได้เพียงแค่ลูกเดียว ก่อนที่ในช่วงซัมเมอร์ปี สอง พันสิบเก้า isak จะเก็บกระเป๋าและย้ายไปค้าแข้งในสเปนกับเรอัลโซเซดัดโดยช่วงเวลาที่ค้าแข่งกับโซเซดาดอเล็กซานเดอร์ isak ก็ถือเป็นกองหน้าตัวหลักของทีม หลังลงสนามไป หนึ่งร้อยสามสิบสอง เกม ยิงไป สี่สิบสี่ ประตู ในช่วงเวลา สี่ ปีที่อยู่ค้าแข่ง พร้อมช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์โกปาเดเล เมื่อซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ สำหรับอเล็กซานเดอร์ isak ถือเป็นกองหน้าดาวรุ่งอีกหนึ่งคน ที่มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับบรรดาทีมใหญ่ในยุโรปก่อนที่ในตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง จะเป็นนิวคาสเซิลที่ทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสร เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ isak กองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีมาร่วมทีม ด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ ส่วนผลงานในซีซั่นแรกกับนิวคาสเซิล อเล็กซานเดอร์ isak ก็ยิงไปแล้ว สิบ ประตู จากการลงเล่น ยี่สิบสอง เกมใน Premier League พอมีส่วนช่วยให้นิวคาสเซิลเข้ารอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพ และยังช่วยให้ทีมคว้าตัวไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ ยี่สิบ ปีของสโมสรได้สำเร็จ ติดตามช่องทางอื่นๆของ PLAYMAKER ทั้งในเพจ Facebook และช่อง TikTok และหากชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง PLAYMAKER และหากต้องการสนับสนุนเพิ่มเติม เพียงกดปุ่ม Super Thanks เพื่อ donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ